สบายดีทุกคนคลิปนี้นี่ก็อันเป็นคลิปที่ว่าอันทายไว้ในส่วนอันหน้าหนาวตอนที่ว่าอันหิมาหั่นยังอันตกไล่แล้วก็อันข้าวเต็มไปหมดเลยฮะนะคลิปนี้นี่อันสิพาไปเลาะเบิงอันเมืองอันโอลูที่อยู่ทางอันภาคกลางของประเทศฟินแลนด์ เดี๋ยวนี้นี่กำลังอันขี่รถไปอันสุซานอยู่เมืองอันโอลูเดี๋ยวเอาไปอันเบิงพร้อมกันเลยเนาะสุซานอันตัวนี้นี่ถือว่าอันควงควงางไล่ขนะ พอดียนเออฮกคนเหล่าเทว่าเหล่าอเอยู่อันเมืองนี่นี่แหละเหล่าฮั่นสิพาไปอันเยี่ยมเบิงอันพ่อปู่ของเหล้าเนาะเลยว่าข้ออันติดรถมาน้าคนการฮักหมาไล่อยู่แต่ว่าสวงย่มหน้าจังซีเขาจะบ่คอยจะมาปัดได้นะมีแต่ว่าอันมาไตอันเทียนอันบูชานญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศนี่อันกได้เสียค่าทมเหนียมเนาะคือว่าอันคาเ้าวดินนี่นะี่ว่าเห่าฮันอันห้าบอลีทว่าเอาศพให้มาฝั่งไว้นี่นี่แหละ แต่กระบอกไฮโดรหลายเอียดยังไรฮะน่ะตามอันเอ้ยหักวาวห้อฝั่งเราแมนท่านเหาบุเซียคาทำเนียมอันพอดห้าปีฮะน่ะข้าเจ้าจะมาอันขุดศพออกให้อีฮะน่ะอยู่สุดซ่านตัวนี้นี่อันก็ยังมีอันคนไทยเนาะหนึ่งบอกที่ว่าเอ้ยหักวาวห้อฝั่งที่ว่าเหล่าหุ่นจักรน่ะข้าเจ้าก็เอามาฟังไว้นี่นี่แหละเพราะว่าอันบูได้เอาศพนั้นอันกลับไปไทถฮะน่ะก็เอามาฟังไว้นี่นี่ ไอ,ซ,อซื้อซื้อซื oh, ้อ <c oughs> เพอี่อามันอยังดีอยู่สัตว์เนี่เสียวทิมบแม้นุดคนณมเออเหรอคุ้คุณมเออแข่งกับผมเน่า แล้วก็มืดเองอันนี้มืดดีมือซ้ำมือคุณติ๊โอ้สีหามือคุณละนะนต้นแย่เต็มหมดขนกระนาวต้นไม้กระดาง คลิปนี้นี่อันมาแบบสั้นๆเนะพราะให้อันคิดฮอดกันเดี๋ยวอันข้ออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเดอ้ออันฝากชวยกดติดตามและเป็นกําลังใจให้อนานร้วเหล่าในฟินแลนด์นำเด,เดอร์ขอบใจและไลทีวาเข้ามาหับสมอันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป